สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูก 38,000ครับพี่น้องครับ แม่สูง140ครับ เพิ่งได้ลูก2ตัวครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่2ครับพี่น้องครับ ตัวที่3อยู่ในท้องครับวันนี้ครับบ่าวตึงสมให้มื้อเช้านี่ครับเพิ่นขึ้นเมื่อวานครับเช้านี้ก็เลยจัดช็อกโกแลตให้เลยครับ ผลงานเด็ดมากครับลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับเพิ่งสมไปเมื่อเช้านี้ครับ ความสูงแม่อยู่ที่140ครับพี่น้องครับงัวนาเลี้ยงนิสัยดีครับ กีบเล็บคอเท่างามครับน้ำล่างสวยครับนมสีเต่าเด้อครับเด้อ โอ้ยครับ ลำตัวยาวๆสดเป็นสดครับลูกเป็นลูกของ ซุปเปอร์แมนครับใบหลอดมีอยู่เด้อครับลูกเพิ่นครับ จะเขา3 เดือนแล้วครับลูกสาวครับ พอดีเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับใครสนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับ โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ หนาๆย่นๆครับลูกของซูเปอร์แมนครับเพจดำๆครับ โค่นหางเงาหางครับใหญ่ครับ ย่นดีครับอันนี้ ห้ำนะครับเด้อหัวเพิ่นติดห้ำครับ พอดีเอาไปเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห ออกคอกไม้หาวครับถือฝนไม้ครับงัวหน่อยครับ 38,000ครับพี่น้องครับ โคมนี่ครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับโค่นหางเงาหางไงครับเพศสีดำนมสีเต้าครับ น้ำนมดีครับแม่นี่ครับ เบิ่งครับหน้าตาครับ หน้าตาสวยครับหน้าเลี้ยงนะครับเด้อ 38,000ครับส่งฟรีได้100 โลครับโคมนี่ครับ น่าสนใจครับเช้านี้บ่าวตึงจัดให้ครับช็อกโกแลตครับแม่ครับโอ้ดีครับพี่น้องครับ แม่กระสมให้เรียบร้อยครับ บ่าวตึงจัดให้เองนะครับเช้านี้ครับ อ้างดีตัวละครับแม่ครับเพศสีดำครับ หางยาวสวยนมงามครับ หัวหน่อยครับ โอ้ปีละลูกอีหลีครับงวดตัวนี้ครับลูกได้2 เดือนกว่าขึ้นเลยครับแม่ครับ คลิปสมอยู่ช่วงท้ายนะครับเด้อบ่าวตึงใส่คลิปสมไว้ให้น้ำครับแม่นี่ครับ งัวลูกสองครับ เล็บงามครับ บ่เป๋ครับเล็บครับหน้าตาครับ หน้าโหนกดีครับจมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงครับหน้าโหนกดีอยู่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ หน้าสวยครับเหมาะเลยครับพี่น้องครับใครต้องการงัวเลี้ยง เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับซื้อโคมเดียวกะโอ้น่าเลี้ยงแล้วครับโคมนี้ครับ นี่ครับพอดีเลี้ยงครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับ นี่ครับลำยาวๆครับสูง140พุ่นนะครับแม่นี่ครับ ความสูงอยู่ที่140ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเพิ่นอีกที่นึงครับลูกไปหาเหล่นอยู่ครับ เบิ่งแม่เพิ่นซะก่อนครับ นาเลี้ยงครับพี่น้องครับ โคมนี่นาเลี้ยงครับสุดคุ้มเลยครับ ลูกกับลูกเพศเมียอย่างดีครับบ่ต้องรุ่นยากครับ แม่เพิ่งสมไปเมื่อเช้านี้ครับสมกับพอช็อกโกแลตครับ งัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับมื้อนี้บ่าวตึงเลยจัดให้เลยครับ นี่ครับหน้าตาครับ หูครับพี่น้องครับผู้เฒ่าผู้แก่สามารถเลี้ยงได้ครับโคมนี่ครับ อยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาเด้อครับเด้องัวนาเลี้ยงครับ ใส่นี่ครับพอดีเลี้ยงครับ38,000ครับพี่น้องครับ เอ้าลูกสาวครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกสาวครับวันนี้ครับ ลูกสาวซุปเปอร์แมนครับ ดื้อครับออกนอกคอกครับ มิแต่อยากเลาะเล่นครับ เพิ่งออกคอกใหม่ครับ ไปหาแม่อีหลาหาแม่ครับแดงเป็นแดงครับอุ้ยมักสีเพิ่นแห้งครับ ลูกซุปเปอร์แมนครับตัวนี้ครับ หนาๆหยุ่นๆนะครับ สำหรับท่านใดมักเฮ็ดเขาครับ พอดีเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับ งัว2 เดือนสิเขา3 เดือนครับพอดีเฮ็ดเขาเด้อครับเด้อ จัดไปครับ พี่น้องทางไกลทางไกลอยากได้งัวเลี้ยงบ่ทันมีงัวเลี้ยงครับ บ่าวตึงแนะนำครับโคมนี่ครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ได้ความสดครับพี่น้องครับความสดแล้วก็งัวก็งามอยู่ครับงัวไข่แหน่เด้อครับเด้อ ถือว่างามครับน่าเลี้ยงครับโคมนี่ครับ แม่ก็สมให้แล้วครับบ่ต้องไปรอว่าสีขึ้นย่ามใดครับ ลูกก็ได้ตัวเมียอย่างดีครับ พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วฟ้าวตัดสินใจครับโทรหาบ่าวตึงเลยครับ บ่าวตึงสมให้เองครับเสาร์นี้ครับกับช็อกโกแลตครับ ลูกกับลูกของซุปเปอร์แมนครับใบหลอดมีเด้อครับลูกครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงครับหรือทักไลน์มาก็ได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ ทักหาโทรหาบ่าวตึงได้ครับ เอาไส้นี่ไปครับพอดีเลี้ยงครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มักแต่ลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกรอบครับลูกซุปเปอร์แมนครับ ไว้จะเข้า3 เดือนครับ กินน้ำเป็นแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องได้ไปนี่เฮ็ดเขาเลยเด้อครับเด้อแนะนำเฮ็ดเขาไว้ครับ เพื่อสิได้อัปเกรดราคาขึ้นมาอีกครับ ลูกซุปเปอร์แมนครับเขากงแล้วครับ เขากงทาแล้วครับ โอ้เมื่อคืนก็ดีใจน้ำเกษตรกรครับฝนตกครับพี่น้องครับ พอได้ซุ่มได้เย็นครับได้หญ้าเกิดโอ้มีแห้งน้ำหญ้าน้ำงัวน้ำควายครับพี่น้องครับ ตกแห้งเติบครับเมื่อคืนครับช่วงเที่ยงคืนประมาณนี้ครับ สนใจโทรมาครับโคมนี่ครับ38,000เท่านั้นครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียอย่างดีพี่น้องไม่ต้องไปรุ่นยากครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ เป็นลูกของซุปเปอร์แมนครับตัวนี้ครับไว้เกือบ3 เดือนแล้วครับ พี่น้องสามารถนำไปทำเขาได้เด้อครับเด้อ สนใจโทรมาครับ หนาๆย่นๆครับโคมนี่ครับ นี่ครับ แม่กับน้ำนมดีดีครับพี่น้องครับน้ำนมดีใจลูกสวยครับโคมนี่ครับสุดยอดเด้อครับเด้อ สนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนครับ สวัสดีครับผม แม่นี่ครับ ลูกเป็นลูกของอัน ซูเปอร์แมนครับ นี่เกือบ3 เดือนครับแม่ขึ้นแล้วครับเมื่อนี้สมไห้ครับ สมก็พอช็อกโกแลตครับช็อกโกแลตครับ เป็นงัวลูกสองครับเพิ่งได้ลูกสองตัวครับ นี่สิผสมที่เดียวติดครับ พอช็อกโกแลต
จ่ายลูกดี